เจ้าบอกเจ้ามันยิงไว้เลย
เอา โอเค พี่น้องเอ้ยผู้
มาแล้ว
มีแต่ว่าสีซอยกันนั่นนี่ได้บอลิได้จากชายแล้ว
มันยาวโพด
สองพอแล้ว
คอยเปลี่ยนบ่เพราะว่าอยู่นี่บ่สองรอบบ่
แม่นเอา
ฮะขอไปเปลี่ยน
เอาไว้ให้พ่อลูกแผนอยู่อยู่หินซะคนคนกล้ามนะ
ไปเปลี่ยน เดี๋ยวแล้วอยู่เปลี่ยนกันได้หินเนาะ
หินก็เปลี่ยนกันทรายกับอีกสองรอบเนาะ
แม่น
อ่าเดี๋ยวคอยจะไปเอาเอาตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งเลิศนี่แหละ
นี่ใช้แต่ตัวนี้เด้อ
โอเคโอเคหินแห่มันกันนักก็ต้องเปลี่ยนกันแล้ว
เปลี่ยนกันแล้วหินไงเขาหามเตียงออกแล้วรถออกแล้วเขาจะอยู่ลัดมาเนาะ
ฮะ แม่
มันอยู่นี่มันสองสอบครึ่งดิ
เอาเตียงหามานี่ก็เอาล้อเอารถคันนี้ออกมันสิบ่เวิร์ก
พอละ
ได้ดอกเท่านั้นแหละ
สองสองสองหรือสี่สองมันสามสอง
ไปที่สองสอบครึ่ง
สามสองบางเนาะ
บ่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 ชะไอ้เธอบ่ชะบ่ชะ
บ่สะ
บ่เอามาปุ่น
ได้มันแล้วมันนั่นหรอกมันมันแน่นอยู่
ฝนแท้ฝนว่าเขาเลยที่เจ้ามาวิทย์วานนี่นะ
มันซุ่มบ่ได้
จนพอเห็นคน
เจ้าทา น้อยหนึ่งแบบนั้นมาโลดแล้วฝนเห็นบ่มันขึ้นให้หอดใส่เด้ก็จะเนี่ยวะ
อ่ามันจะเกลี้ยง
เอาฮอดนี่นะนี่
มันจะเกลี้ยง
โอ้ยประเทศพุ่นนะให้มันเกลี้ยงอะเนาะไอ้คำไพ
แถวท้าทายนี่
บ่เปียกบ่เปียกแล้วเนาะ
แมน บางทีมันเกลี้ยงมันออกมาแล้ว
ไปเสียกันหมด
มาใช่อีก
อยู่ใช้อยู่ใช้
รถหนึ่งรถใช้รถอีกรถหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าเขาใช้สองช็อปครึ่งตัวนี้
อ่า
เอาตัวนั้นอีกสองบาทนี่พอดีถึงมาใช้ยันเดี๋ยวทุก
ไป
เดี๋ยวนี้นะ
โอเคตัวนี้อีกสองเนาะ
ตัวนี้ไปปาดใช้เลยไอ้เถิด
บ่ได้เฮ็ดงานก่อสร้างโดนเติมแล้วพี่น้องเลยสองแรกแล้วสองแรกแล้วบ่ได้เฮ็ดงานก่อสร้าง มา อย่าลืมคือฟื้นควบหลัง เอาน้ำปลาเอามีบ่มีบ่ขาด
แกเอา
บางไป
ฉีกเอา
บางไป
เอามือฉีกรถ
นี่นะบางก็ได้ มันไว้นั่งซื่อนะลูก
จั่ว
เจ้าอย่าชอบมันไว้ใช่บ่ไอ้เถิดสลัดดีไอ้เถิดนี่
เก็บไว้เก็บไว้
เอาไว้ใส่ท่าน
ห้อยไว้ไม่ทงนี่พอแผ่นหนักไปห้อยไว้
เดี๋ยวไปยัง
ยันคนหลักบ่
ย่านคนหลักเงินถุงเงินเพิ่นเด้นะติดตื้ออยู่หั่นน่ะ
ย่าผู้ใดลักยันข่อยนี่ข่อยสิลักเพียงทงข่อยข่อยยังพายากละ
เพิ่นเว้านะ เพิ่นยันถุงไม้เปื้อนนี่หาอันทางมาโอเพิ่นก็เลยถอด
อ๋อส่งไม่บ่
ไปฮู้อยู่ดอกเพิ่นจะให้ไปท่วงว่าเพิ่นได้ถุงไม้
เออก็ให้ได้นั่นแน่มันหูขาดเนาะ
ยังแต่ข่อยแล้วป่านนี้ยังบ่ได้ถุงไม้
มีถุงเมียอยู่บ่
ถุงนี้คือเก่าแล้วหาเงินบ่ทันได้นี่ฮะ
แสน แสนเช้าได้ขอชื่อวันนี้ถึงเลย
บ่เนี่ยบ่ตัวเรือ50บ่กีบตัวนี้ฮะ
มันส่งแหวนเนมเลยทุก
พอจะได้ชื่ออันเผอกินมื้อนี้มื้ออื่นนี่บ่มี
เออชามใส่หินนะพวกจะเพียงค้านหมดละนี่ก็ได้เนาะพ่อแพทย์
แม่น
หินมันต้องชามรถได้ต่อสอบปกตินะใส่แต่ซองไปได้เฮ้ยคานยุ
ทางไหนล่ะเก็บโทษอยู่ทางไหนเด้อ
เอาแล้วแต่เหมาะสมถามช่างกูเด้อ
น้ำเบาบ่
อ่ะช้างช้างใส่จักชอบหินนี่
สามล้อ
สามล้อสามล้อต่อซ้ายสองปูนหนึ่ง้
โอ
อ่า
แต่ว่าตวด
สามเลย
กระล้น
จวด
กระล้นมันซ้ายแหมเข่ากับชิมังมันเบาเจ้าชาลีกี่ส่วน
เอาสอนดูสอนดู เนาะ
ฮะ
ต้องให้สร้างสอนก่อนบ่
หมดแล้วเอารถนะ
ปล่อยไปเอาแห้งก่อนเด้อ
เอารถนะเขาเอารถ
บ่แล้วจะได้ชองแล้ว
สองแล้วสองรอบแล้วนี่
เออพอแล้ว
ให้พ่อน้องแฟนเอาเสียบส่วนพ่อลุง
เรือเอาอีกบ่พอแฟนจะบ่
ฮะ
เอาอีกเครื่องรถบ่
ตายนะ ต้องทำสร้าง
หา
เอาอีกเครื่องรถไปไหน
ใหญ่เด้
หาได้จังรอเนี่ย
สอง
เอามาอีกก็ได้คือบ่เห็นใส่เต็มล้อไปได้
ก็บ่เห็นส่วนเนาะ
แม่น
เต็มล้อแล้วบ่ได้เอาชวด
อ่ะเอาเอาอีกเครื่องนึงเนาะ
บ่ได้เต็มไปได้นะโกนปุ้ง
อีกเครื่องนึงเนาะ
อ๋อไฟคนพ่วงของไฟบ่
เบิ่งเด้อ
วันนั้นบ่ไอ้คำไพ่อ่าเด้อไอ้คำไพ่นี่ถือว่าเป็นหัวหน้าช่างอีกเด้นี่ เพราะว่าเหตุงานแบบนี้นี่เขาต้องมีช่างนะพี่น้อง เป็นเบิดผู้คนก็อยาแต่ต้องมีผู้หนึ่งเป็นช่าง มันจังได้ ถ้าผู้หนึ่งบ่เป็นช่างนี่ก็คือสุดท้ายก็ที่เทียงกัน
หมดแล้ว
ต้องฟังคำสั่งผู้เดียว
หมดแล้ว
แม่น
มันมันต้องแบบนั้นต้องโหวตโหวตเอา
เนาะ เนาะไอ้คำไพ่
โหวตเอาหลายเสียง
ก็เจ้าแล้วอ้าใหญ่หมู่เนาะ
แม่น
จะหน่อยบาบอสมาเลยบาบอสญาติเป็นช่างคอยจะให้บาบอสพร้อมนี่เนาะ
อันแล้วข่อยยังรอมาบอสจะเล่าว่า
แม่น
บ่
แต่สิให้อัน
บ่มีพยาธิจะได้เจ้าเป็นอ้ายหมู่
ว่าจะให้เขาเป็นรถบ่ถ้าเขาที่นี่ว่า ลงมาตีกันแล้วรถละเฮ็ดบ้าวะเราให้เลยแล้วแล้วข่อยเราบ่ปากน้ำบัดละมาเราไว้กินเย็นๆนะบิ
บ่มีน้ำเย็นนะค่อยไปชื่อแล้ว
มาบอลมาแล้วเราเอามา เราสิเก็บปูหาสิพันต่อมือเราอะ
อยากเลยน้ำเย็นไหนครับไปค่อย
เออห่อนได้ทีเดียววะ
แล้วมาแล้วไอ้ไอ้บอสนะเราฮอดใจแล้ว
บ่ฮู้บ่ฮู้เรา
ไปจีโทรบอกแล้วชื่อน้ำแข็ง
ซื้อมาไก่มันเป็นน้ำแข็งปลอมไหนมาว่าพี่เปื่อยไปได้
นั่นแล้วค่อยจะบ่ซื้อมานะค่อยไปซื้อห้านใกล้บ่มีอยู่ในเด้อสิมีบ่เนาะ
บ่ฮู้คือกันถามบ่เถิดมีห้านราคาบ่บ่เถิด
อ้าวอยู่ปากทางอยู่ได้
นั่นอยู่ปากทางค่อยยานมันเปื่อยเวลาใช้กระตารถมา
ยันเป็นน้ำแข็งปลอมบ่
เออบ่ง่ายดอก
น้ำแข็งขั้นน้ำแข็งถุงนะนั่นดู
อืมเอาเพื่อใช่ไหม
เอาบ่พาไปป่าบ่ทำไมหรือมันบ่ได้ฝุ่นปานใด
บริคุณไปได้มันเป็นชาเปียกอยู่
เออ
ผมต้องทำเมื่อคืนนี่
เบาลิเป็นแค่นั้นอันฝุ่นชายนะค่อยก็
บริเหตุบริเหตุงานก่อสร้างสองแรกไง
ค่อย
เจ็บมือลูกมือลูกจะอูรถมือแรงนี่
เฮ็ด เจ้าน่ะมดลูกเขาบ่เข้าอู้บ่
เขาเฮ็ดเรียกการก่อสร้างมือลูกตัวอูเลย
ฮะ นี่เด้มันต้องเสียมน้อยๆเฮ็ดนี่ก็คืออยู่
ประเทศข่อยแซ่ไปตั้งน้ำไปเลยของนั้นผู้สิตั้ง
เดี๋ยวเอาน้ำในคุยอะไรก่อนน้อยเถอะ
ผู้สิตั้งน้ำกับบาบอสเราธนมา
มันสิรับย่อก่อนด้วย
เพื่อสิรับตั้งน้ำ
อย่าพาหรือว่าหิน
ฮะ
อย่าพาคนเอาอ่ะ
ค่ะกลางบกไปก่อน
พอก้อนพอก้อนหินนะ
เออมาพูนไปก่อน
บ่ นี่เด้
เพราะว่าต้องมาเขับมาที่ก่อน
เราต้องอัน
บุตัน
เอามาไว้ก่อนเด้
มาจ่อไว้นะ
แม่นมาจอไว้เด้เราต้องเตรียมพร้อมไว้หิน
เท่ากับเฮ็ด เท่ากับเฮ็ดเป็นเป็นพวกอ้อมบ่จะมาถกใจขอยยัง
โอ้ยแค่แม่นข่อยช้อนเอาเพราะลูกแพทย์มานำก็ดี
ซ่อนได้เลย
ช้อนเอาลูกแพทย์น้อยแหล้ว
สองสองคนมาพอดีเกิดตุ่มเนาะ
เออ
แม่น
พูดข้างกับฉันนะ
คนให้เข้ากันบ่
เยอะเดี๋ยวมา
เข็มจกบ่จกเรียนเถิด
เออใช้อันหนึ่งนะพอน้องแพทย์ไว้
พูดคอยชวนดินแห่ผู้กินนี่
เฮ้ยเห็นตก
ชวนตัวหนึ่ง
มันใหญ่โพดมันก็ขอยากแหล้วเสียมกันเนาะ
ของแท้จกของแท้
เอาส่วนนะเอาอะครับ
ปกติมันต้องเสียมซะน้อยสั้นๆนะเสียมโจกกันเนาะบ่แพท
อันนี้เสียตกมันใหญ่ มันหมักมันโค้ง
จกของแท้เนาะกาแค่เจ้าก็ได้
มันยังใหม่นี่มันเหือมแล้วจังสั่นลง
ใส่ไปเรื่อยๆจังฉัน
มันใหญ่ มันยาวแหละ มันสูแห้งบ่
มันสวยเด้อตุ
บ่แล้ว มันหนัก มันใหญ่ มันมันสูแห้งเจ้าบ่เจ้าจึงอยากได้หมักน้อยนะ
ก็บริชาติให้ตัวเอง
เบาดีคนสร้างเฮ้ย
ถามเราเธอดีกว่าว่าเราจะได้หมักน้อยบ่คันอยากได้หมักน้อยข่อยสิมาเปลี่ยนเอา
เฮ็ดอัน งานก่อสร้างบ่ได้ที่บ่เปื้อนตู้
จะได้หมักชัด
เพื่อนแล้ว
นะฮะเอา
ต้องทำใจแล้ว
หาไม้ หาไม้ไม่ค่อยแน่นี่ไปสิตีขอบตัวนี้ให้มันพอ
ได้ไหมนี่คอยได้แล้วนี่
มาให้นะ
แม่นนะ
เออได้
นี่แล้วพอลีแล้วนี่อึ๊บนี่เด้ตอกที่กับเสาเลย
ใช้เจ้าเอาค้อนมานำลง
นำได้ปะ
นำลงดินเลย
หึ
ค้อนตีนะ
คนตี
ใส่บานพูพูมาเถอะ
ค้อนตีมานำลงดิน
กินกับนี่ความเนาะ
เออน่าจะว่า
ได้ได้บ่แต่
เพราะว่าเขาจะเทระดับหนึ่งลงอีกต่างหากได้ทุกคนนะ
ขอลงก็ได้นะ
คอลงปะ
อืมขอลงก็อยู่เลย
ขอลงตอกบงรถ
ค้อนดึงไปบอกนะพอน้องแพทย์
กินแห่พ่อเอ้ย
พอแล้วเธอพอแล้วอันให้อภัยตัวนะ
ขี่ลงก็แหละ
พอแล้วดินต้องเอาเอาแห่แล้วเข้ามา
นั่นแหละนั่นแหละ อย่าพาน้ำนี่มากระล้นนี่ตัวนี้แบบนี้
มาแล้ว
มาก็จะกระล้นนี่ก็ยากนักนักเตรียมก็จะเป็นไข่แล้วดิ
ต้องเอาไม้นะเพราะเถอะถอดลักนะเออบ่ได้เด้
เอาซะช่องรวดไปยัง
ใส่รักเนาะ นี่เนาะ
บอกเอาสามรถ
อืม
กระล้นยากนะทุก
ฮะ
เตรียมกระล้นยาก
มันบอกคนล้นยากนะ มาน้ำเห็นได้นี่มันสิยากหยัง
อืม
เข้าไปสร้างในมุ้ยเข้าไปยาก จิ๊บจิ๊บ
กันหินมันโผล่แล้วข่อยสิโทษเดี๋ยวเจ้าเด้อข่อยสิบอกให้
เทใช่ชั่วรุนแรงไปแล้วเนาะ
บ่มีโพ
เออ
มาน้ำไว้ให้มันได้บ่มีโพย่าแต่มัน
ข่อยย่านหินมันโผล่นะหมอกปูนแดง
เลวเละไปซัง ผู้แดงก็ตามมันอยู่ที่ความสามารถและก็อยู่ที่ไอเดีย ของช่างล้วนๆ
อย่าเว้านะเว้ากับไผกบต่อกระลงขึงข่อยยังบ่ทันเห็นครับ
เจ้าบ่เห็นแล้วเจ้าเกิดกำลังค่อย
บ่ข่อยว่านะ เอาเดี๋ยวความเหมาะสมเรื่องน้ำเรื่องในก็แม่นอยู่ดอก
เออ
แม่น
ตามวิชาการคือเฮ็ดมาแล้ว มันบ่ยากนะ
เฮ้ยโอ้ย
ให้มันมาน้ำได้ก่อนเฮาจึงตีแม่นเฮาถอกน้ำใส่ตีมันก็
ได้เนาะ
นักผืด
อ้า
เอาหินเข้ามาใส่ก่อนพอต้องแผดบัดนี้
เดี๋ยวให้เว้านี่เฮ็ดนี่แล้วก่อน
บ่แล้วมาใส่ตัวในก่อน
เออค่อยๆแล้วกว่าเห็นว่าเป็นช่างไงแล้วช่างเนี่ยกระโดดเนาะ
พอที่สุกเข้ามานี่เด้ มันติดแต่เหยียบอันนี้แล้วเลย
บ่อยู่กับมาหินนี่แหละ
ให้เราเฮ็ดอันใหญ่ๆคือเจ้าแล้วพอจึง
บ่เผายายค่อยบ่เผายายนะให้
ทุบตามของ
เออมันแห้งสิตันทางเจ้าแล้วกับใหญ่เนาะขอบมันน่ะ
ทุบมันเต็มก่อน เห็นว่าเป็นช่างให้หมู่ยู่ขึ้นกล่องทูโลดเนาะ
แม่น
ใส่ได้ข่อยนะอยากให้มันแล้วไว้
โอ้ย
โอ้เอาแบบนั้นมันง่ายป่ะ
หินคะแนนใหญ่ๆเลย
ง่ายเกินกัน
หินใหญ่เลย
แต่ว่า ช่างนะบ่ค่อยจะเฮ็ดไว้นั้นมันสิเสียช่างก็ว่าเพราะว่าบ่เคยมีไผเฮ็ดแบบนั้นแต่ว่า
อันนี้เขาเฮ็ดเขาเองเนาะ
แต่ว่าหมอเวียดนี่เวียดนี่มันเฮ็ดแบบนั้นใครจะขู่คนได้
นี่แต่นั่นน่ะยายหินหินก็
เวียด แต่ว่าช่างลาวนี่มันอยากตีกัน
ให้มันใหญ่ๆรถหินใหญ่ๆให้มันเสมอกันใหญ่
อืม
ท่าน
ๆตาม
มันก็ห่างทำเวียดแล้วเนาะ
แม่น
เวียดน้อยๆจำจุมเฮานี่เป็นเจ้าของโรงงานไปเลย
ก้อน ก้อนทำนี่มันนั่นแปรเอาหินหนาๆมนๆโลดทำนี่มันสิเทลงแล้วก็โอ้ยยังแน่น
ไปอยู่มานะพ่อแพทย์
น้ำมันซึม
แล้วค่อยสิอยู่เด้อเอออยู่ช่วยกันได้
เฮ้บ่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนค่อยเลยเด้อ
ได้
โต
เอาใช่เลยเทิดมานี่หน้ามาพอแพทย์นู่หีดมาแล้ว
เอาไว้ครับเอาออกได้ไหมนะจุ๊บ
ค่อยว่าสีไว้มันผสมเลยได้
บ่แล้วยามันทางตีนเนี่ยเจ้าลงไปเหยียบมา มาวัดเพิ่นสิบ่ให้เพราะกันเฮามาเรามาแต่เจ้าเห็นแล้วนี่
ให้ก็ให้แล้วเนาะพะลุง
เราบ่ได้เห็นน้ำวะ
หมูเห็ดเวียกเนาะ
อ๋อ
อ่ะพอแล้วเนาะ
เราอยากเห็นน้ำเนาะวะ
เราบ่อยากเวียดนามเรามาบ่ทันเนาะ
แม่นบ่ท่าอะไรก็ดีว่ะ
พอแล้วพาเมียไปหรอวะแล้วพาเมียเราไปหาชื่อกระต้มขนม
เรากำลังมาประธานฮอดเรามาตามหลังหมู่พี่น้องเลยเฮ็ดเฮ็ดถ่าเนาะบ่โอเฮามาก่อนกับเฮาเฮ็ดถ่าแล้วเนาะเราสิบ่ให้ติเฮ้ย
ไม่พาใครก็พาเฮ็ดแต่วะ
แล้วว่านะคาถาเฮ็ดนี่มันรอคอยคือถ่ามาส่งให้ตรงซ้ายมันผิดหวัง
คอนตีมาดึงเลยนี่ไอ้กระไพมันมาตรฐานรถขอบนี่
คอยหาบ่เห็นตอนนะเมื่อกี้ว่าจะหาไม้มาตอกแล้วบ่เห็นนะจ๊ะ
ใส่รถใส่รถใส่รถ
หาพอลงแฝดเอาฮีดีฮีมากก่อนหมามันขึ้นขอบ มันง่ายอยู่
สีกันเด้อตัวนี้ตัวนี้ระวังมุงห้องน้ำเนาะ
เอา ละลายนะของน้องแผดเอาเต็มรถ
เบิ้งก่อนเดี๋ยว พอแพทย์
เนาะ
ก่อนเดี๋ยวช็อตก่อน
นี่ระวังมุง
ปึ๊บทำไปเลย
เอ้าไปได้ลุยแห้งบ่ทีมงานดิดิ
แน่
อ๋อเดี๋ยวผมเนี่ย
อ่า
บอกลูกผสมปูนให้เข้าเอาเอาเจ้าเอาอีก
เดี๋ยว
บ่แล้วเอาบ่ได้โอเคแล้ว
รถหนึงเด้อจ้ะนะ
ใส่อีกรถหนึ่งวะ
งาน
เอาเอาเอาเต็มนะว่าโกงเนาะ
ฮะ
เอา
ว่าสิโกงว่าบ่เต็ม
เอาเอาเต็มแน่ว่ะเขาว่าซิงกะซิงบ่
มาเถอะจะเปลี่ยนแล้วอ่ะ
บ่เต็มกิโล
เอาไอ้เธอเปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยน
ได้แต่แปดแปดขีด
ลุยอหลีในทีมงานนี่
นักกว่าทรายเฮนะ
โอ้ยฉันมันก็บ่แพงกูแล้ว
โอ้ยเกือบล่มนะหากินนี่
ค่อยสงสัยว่ารถน้อยเด้อ
รถน้อยอยู่
เนาะอ่าเด้อไอ้กำไพ
ฮอน ฮอนเลย
น้ำเดี๋ยวใช้หลายๆได้อไกำไพ
เอาก่อนถ่ายหินมาโพก่อนน้ำเดี๋ยวเขาคอยหยดคอยใช้เรื่อยๆน้ำนะการมันซึมไก่บกเขาใส่อีกการมันซึมไก่บกหันจนมันยังขอบบางๆพี่เขาจึงเขาล้นตีแบบนี้เขาเดียว
อืม อ่าผู้เตียงช่างเลย เออ
ตีปัวปัวปัวเขาเดียวแล้ว
มันบ่เจ็บบ่เฮ้ย
เฮาอีกแล้ว
ดีหลาย
ฮะ
เฮาอีกแล้วกินน้ำปูที่พงถือ
เออบ่บ่เจ็บบ่
คำมาใกล้นะ บ่เหลียว
เราตีปัวปัวเนาะ
เพื่อนไปยังแล้วเมื่อนี่กับเมียกับ
ไปได้กินยังมื้อนี่มีบ่
ให้แล้วบริษัทให้
มีอีกขอจัดมีอีก
มีว่ามีนะคือบริษัทมา
ซื้อเอาแถวนี้แล้วเนาะ
เบิดพอแห้ง
แม่ อยู่แถวนี้แล้ว
นั่งเดือสองห่อหนึ่งสบายวะ
ซื้อเอาแถวนี้ก็ได้นะมีนะบ่ยันค่อยเข้าไปซื้ออยู่ห้านอันอยู่ไหนก็ได้เป็นห้านใหญ่เนาะไปทุกค่อยบ่ค่อย
ไปเนาะ
โอเค
ไปเป็นหมู่กันว้าเหือแตกเหือแตก
จัด ยันยัน
โย่โย่ชาย
ยันผู้ชายน้อยจับเป็นผัว
โย่ชายสามโย่แห่สองห้ารอดนะเหือแตกเหือแตนเดี๋ยวนี้
ขันข่อยบริยูพ่อล้อเขาล้นนั่นอีแห่กระปูนนี่ซื้อยังเพื่อน้อย
เอาอ้ายเข้าไปหน่อยขอทางหน่อยจ้า
สบายอาบน้ำแต่เช้าอะลี
ไป
นี่
เราฮ้อนดี
อ่าแกงหน่อไม้
ปกติเราแล้วเราฮ้อนวะ
สู่ทีมงานกิน
มาเอาสิขึ้นไปเอาครกก่อน
ตำข้าวเบื่อบ่
เราคือเอาโคกบาน
ด้วย
ตำข้าวเบื่อมะเกลือลูกนกบ่
น้องเอ้ย
เว้ย
ตำข้าวเบื่อแล้วมะเกลือลูกนก จกขี้แห่แล้วมาแย่ข้อข้าง
ว้าวโหดจัดเนาะคือนี่คือเห็นพ่อน้องแผดเจ้าคนตีบ่ใช่พ่อน้องแผด
สตีได้ได้ได้
ตกอ่าก็
ถึงถึงทื่นไว้รถเนาะคนแพทย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าอยากให้มันเป็นอ่างเลยนะ
คอยสิกินข้าวอยู่ตารางเอาเตียงมาไว้นี่ด้า
หา หาตกตกปอกันได้ กระตานทางเจ้าขึ้นแล้ว
สิตันเห็นยัง
อ่าเตรียมว่าไปกินอยู่ในโฮมลูก่อนก็ได้
มันบ่ตานทางเจ้ายางขึ้นบ่
บ่
มื้อนี้นะเพราะว่าเฮาสิเทนี่ก่อนมื้ออื่นเดี๋ยวจังมาโจมานี่เดี๋ยวกินอยู่นี่มื้อแดงก็ได้นะมันก็แห้งละ
แม่นมืออื่นจะมานั่งอยู่พี่ ย่ามันตานทางเจ้าขึ้นบัด
คุณแรงเนาะ
อุ่นแดง
บ่เถิดเราเอามาจากจะจ้ว
อ่า
เราจังแปลวอีกเหรอ
โย่ตกใจ
ไอ้กับไพ่เราคนแห้งเนาะ
ลองไปพอป่ะนะ
พอแล้วตัวนี้
พอพอ
ตามรถแล้วพอ
คารามัน
ตามรถ
บ่พอกะแล้วเราจึงเอามาเติมที่เพราะว่ามันบ่ได้เต็มล้อก็ได้บ่เถิดขึ้นเราจน
ตามรถ เดี๋ยวมาเธอกูเอารถรถ
เอาแล้วเราว่าขี้โกง
หึ
ชวนนั่นเนี่ย
ชวนยาก
ชวนยากบ่อืมบ่คักคือชวนข่อยซื้อนะข่อยว่า
เฮ็ดอันนั้นได้นี่พ่อน้องแพทย์จะจะเป็นอยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดเป็นร่องนะ
ลองไปได้ป่ะนี่
ร่องไว้ทอกทีนทีใช่ได้มันพอโดดอะเออหน่อย
เฮ็ดเป็นคือบอกไพ่นี่บ่
แม่นบ่เป็นแล้วเพิ่นสอน
บอกไพ่ชอนแน่ซะ
บ่แล้วบ่ได้ชอนแล้วนะครับไปตั้งน้ำนี่
เออสิบ่
คันคอยไปตอนเช้าเลยโอ้ยตั้งน้ำเด้
เฮ็ดเป็นร่องเด้อเฮ็ดเป็นร่องเด้อ
พี่ว่ะ
เออบ่ต้องร่องใหญ่สำหรับเด้อ
เอาเพื่อนมันก็อยู่ที่เลย
ผมเจาะทีนี้มันส่องน้ำเกินแล้วต่อแล้วลำไพ่
ออกแล้วแล้วเอาไม้แป้นนะไม้แป้นนะต่อคนทั้งของแผ่
ไปเอาคู่มาได้ไหม
เอ้ยโอ้ยกูนะมาว่างมาว่าง
ว่างจะได้ให้เห็นนั่นเอาออกไหม
กระทาง กระทางบุ้งบ่
นี่นี่เอาคู่นี่ก็ได้
คู่น้อยนะ
เลย
ว้าวนี่คือคู่น้อย
เอากระถางนะมัน
เอาพักคู่น้อยให้ไป
อืม
บ่ว่าวบ่ว่าว
เอาพักดูพัก
เอากระชาบลูกมาใส่ไว้ก็ได้มียังอ่ะหน่อไม้บ่หรือว่าหยัง
พักคือให้พี่เอาเล็กการ์ตูนเนาะ
เห็ดกระตันกระตุ้น
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูหูหนูยังไงช้ำนี่พี่น้อง
นั่นแค่นี้
ไอ้เห็ดหูช้างยังไงช้ำได้
แป๊บใจเนาะ
ได้บ่บอกไพ่กัน
หายหายมีแน่นนำน้ำพืชมันนะน้ำพืชมันหายมีใหญ่ๆๆไว้เพราะมันมีซีมัง
อาจจะสุกง่ายอาจจะใช้น้ำหลาย
พี่บ่
เออหายมีหายมีซีมังแหละ
โอเคใช่
แล้ว บ่ได้บัตรเฮ็ดเพื่อเจ้าของมันเป็นได้
เออข่อยก็ถามเจ้าดิ
ไปเฮียนไหน
แล้วเจ้าเชิญเอิ้นข่อยไปท่องพ่อช่วยได้อพ่อแม่
ปัดเทือนข่อยบ่
แม่น
ได้ได้ได้ตอกไพ่พร้อมเบาลีพร้อม
เจ้าจะต้ม ต้มยังจะกินน่ะ
เจ้าอยากกินต้มหยังต้มมีบ่
ก็มี ก็มีใส่ไข่
ให้ไอ้กำไพ่ได้อเป็นทางนะ
อ๋อต้มหยังก็ได้
เมื่อยเลยคอยไปสร้างคอยเฮ็ดแบบไว้ใด
ต้มไก่ก็ได้
เออน้ำมันเจ้าแล้วเจ้าคอเด้อใช่ไหมมันมันมันนี่แหละแล้วเจ้าคอเด้อน้ำพูนะ
มันก็ไว้แล้วเนี่ยนะบริหยวกตั้งเอาโลด
แล้วน้ำมันเปื้อนเลย
ให้เราข้องไม่บ่
แม่น
ได้ปะโอ้พอแล้วลดแล้ว
เจ้าจิกขอบมันลง
เคลียร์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 ป้าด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 มาก่อน
ลดแล้วลดแล้ว ปาดบ่นี่โอ้ทางนี้ปาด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 
เฮา เฮาบ่พาเอาถอกเฮาบ่พาถอกแห้งเฮาคอยคอยถอกใส่
แบบปึ๊บปาดปาดปาด
เฮาคอยถอกใส่เฮาบ่พาถอกกาว่ามันอยู่เฮายังถอกอีก
เฮ้ยปาดปาดปาด
แม่พูดมันได้แล้ว
แต่ข้าวใจฮ้อนเบาใจฮ้อนถอกแห้ง
โอ้ยอย่าพาทอกมันสิขาด
เอาไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนอ้าวได้เลย บ่เข้าใจนะตุไว้หันนะมันเปียกอยู่หลายนาทีพอสมควรพี่น้องเลยบัดนี้
หลายนาทีแล้วบ่ได้นี่
แม่นโจคลิปไปก่อนสำหรับคลิปที่พื้นนี่จะเอาได้ห้าคลิปพี่น้องเลย
เด้เขาก็ไปถอกตอนนั้นตีที่แล้วเราตัวเลย
แต่กาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC คือว่า
เนาะ เนาะพ่อน้องแพทย์
ด้วย
ตัวนี้ยังไม่ถอกครับ
ทุกคนพี่น้องจะชอบเป็น
แล้วไปที่เด้กระลายให้แต่เทื่อไอ้ไอ้ว่าไปถอกแห้ง
ที่เก่าพี่น้อง นะครับ
ทางมันใหญ่เนาะ
เออคู่ค่อยผัดใหญ่
กราบขอโทษขออภัยที่พี่น้องมาชมมาแล้วพี่น้อง
แล้ว อันนั้นแล้วจังมาตีชอบตัวนี้เนาะ
บ่ต้องขอโทษขออภัยของแผนรุ่นแล้วพอแผนแผน
เฮ้ย
ตีที่ทะลุเลยนี่ฮะ
โอ้หัวหัวหัว
น้ำพัวบ่
จิกจิกเทิงจิกเทิงเอ้ย
น้ำหัว
อาจังพื้นบ่ได้นี่
แล้วไว้พอกันคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีก็หันยุ่งยุ่งก่อนเอาตรงนั้น
เพราะว่ามันบ่เปลืองน้ำหรอก
ค่อย
แม่นมันอยู่นี่อิ่มอิ่มอยู่
ดินก็ยังเปียก
มันฝนตกเนาะ
ฝนตกปะ
นี่นี่มาอัดไว้อยู่นี่เปิดเอาไว้นี่
อ่ะบอลกัน
อันนู้นหัวเนาะเปิดเอาชามันจะออกเบิดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มากัน
เอาอันดินจิกเพิ่มที่
มีบ่วงแล้วนี่บ่วงมาเพื่อเอาไว้
เหยียบนี่ลง
ไอ้กำไพว่าค่อยถอกแห้งได้เหรอค่อยที่ลายเพิ่นเลยที่หม้อ
ข่อยหิวคู่เดียวข่อย
ไอ้เธอ
อ่ะเธอเราไป
อ๋อ
ตักหิน
เบาลิลุยเลยสองคู่เลย
เบาลีเบื้องละคุ
คนโหดเนาะเบาลีเนาะ
หูจัดหูแห้ง
นี่หาป้านแถวนี้พ่อน้องแพทย์
หึ
หาป้านไปเลย
ป้านไปเลยปะ
แม่น
ป้านไปเลยเด้อป้านกี่บ่
แม่นป้านกับคักเหยียบให้มันแน่นจบได้
คน เอาค้อนตีได้พอน้องเพจเคาะลงก่อน
ถ้ามันหัวน้ำออกแล้วมันจะขวดน้ำ
เคาะ เคาะลงก่อนเอาตีค้อนตีเคาะลงก่อนเพราะว่านาดินมันบางทีมันยังบ่นะ
ขอไม่นี่บ่
แมนขอไม่ลงดินแล้ว
ไปสบายหาพวกตันแล้วกันเด้อ
พอแล้วมาเถอะพอแล้ว
โอเค
สองล้อได้
อีกอีกฉันหานั่นพอแพทย์พอแพทย์
อืม
เปื้อป้านบ่ทันน้ำแตกน้ำแตน
อืม
จักน้ำเหือไปจักน้ำอันนั้นบาดนี้พี่น้องโหดอะไร
ที่หิวน้ำเบิดละเพราะว่าเวลา
โอเคพี่น้องบาดนี้ฮะกำลังตักน้ำ
ได้บ่บางไปไปตามลงนี่เนาะ
ได้ ได้ได้เอาตะปูจิกเลยจิกกับเสาอะเดี๋ยวจะได้เทพื้นมานี่พี่น้องเอ้ยตีทุกคน
แม่นว่าตัวแปดพุ่น
ไปเอาตะปูมาที่กันเด้อใช่
อย่ามันได้อยู่เนาะ
ได้จิกวะเอาไปเหยียบไปเหยียบลงให้มันแจบครับ
โอ้ยสีจะเป็นสบาย
นี่บอกไป ยิบขอบมันก็ได้ เข้าได้หมดเลยมันขาดได้หน้าไงครับโอเค
เดี๋ยวหน่อยจะพอแพทย์ว่าไปยกกระปุกมัน
ว่าบ่สะอาดมีแต่
เอาตีล่างว่าที่แล้วมันเปื้อน
ชุ่งเชือกกับ ชุ่งเชือกกับเปื้อนบ่
พอแพทย์ว่าค่อยยกกระปุกเอาไปล่างกันทีแท้เขาจังจีลงนี่อยู่เนาะ
ล้างล้างบ่ โอ้
ท่านบ่ได้พอแพทย์บ่พอใจนี่นายช่างตัดสินเนี่ย
เรา เราว่าเจ้าว่าบ่สะอาดบ่
แม่นตัดสินแม่นายช่าง
ตอนแรกเราบ่ทันได้เว้าหรอวะ
ยังอยู่ไหน
ถ้ารอเราเว้าก่อนคนจริงสิตัดสินหรอก
เราในใจได้
ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
บ่พอแพ้เว้าบ่ได้ใจบ่
ผู้ใดสิอันได้ยินว่าผู้เว่าในใจ
จักก็ดีขันในใจก็ยังคู่
สมมุติว่าข่อยเว่าว่าเจ้านี่เว่าในใจว่านี่
บ่รอว่าเจ้าบ่รอเนาะ
บ่รอนี่เจ้าสิว่าในได้เอ้าฮะมันบ่มีใบฮู้ได้บอกไปเว้ย
หล่อกินบ่ได้บ่มีความหมายผู้สาวว่าเท่านั้นไดก็
เป็นฮอดนางร่องเป็นฮอดช่างบาท
บ่ลีแล้วบ่บ่หยอกข่อยซื่อ
เบิ้งเบิ้งให้ไปน้ำแน่
มาทางพี่
อ๋อเฮ็ด
รอก็
เอ้ยไป
หยังกันน่ะ
รอบ่มีเงินนะ
เจ้าเจ้ามาเด้อเจ้า
ว่าไป
ต่อต่อไปเจ้า
เจ้าไปว่าข่อยรอบ่มีเงิน
เจ้าอ้อมไปทางนั้นเด้อสบายบัดนี้เพราะว่าย่านตีนเจ้าติดขี้ตมได้
เจ้าโค้งมาทางพี่เด้อเอ้ยบัดนี้เด้อ สุมาเย็นเรียกมันแล้ว
ตีนเจ้าติดขี้ตมแหละข่อยบ่ได้เป็นโทษได้
เขาดิเนาะนี่เขามีคาดนี่เนาะเอ้ยทำให้กวาดง่ายเนาะไอ้เทินเทินหาเนี่ยเมื่อกี้ไว้เทินดูนี่บัดนี้
แม่น
มาเอาคอไปแน่
ไปขาดแล้วขาดแล้วได้ว่าวันนี้อันนั้นเลยจ้ะขาดแล้วเข้าไป
เจ้าก็ตักอืมตักใช้จะมีส่วน
เขาใช้ในแม่น้ำนะ
เจ้าก็มีส่วนเจ้าตักใช้เลย
โอเคจ้ะนะ
ข่อยบ่มีส่วนบอกข่อยคือเก่าแล้ว
เจ้าหน้าที่แล้วบอกเลยก่อนนะ
สิบสอง
เดี๋ยว
ห้ามเปียกให้ก้อยนะว่าก้อยจะไปกินเก่าอยู่ผู้
ฮอดตื้อเลยเลย โอเคพี่น้อง
อันนี้
คลิป
งั้นพอต้องแผดส่วนให้เจ้านะ
คลิปเทพืชนี่ก็สิได้หลายคลิปเติบเลยพี่น้องเลยจะได้ขอจบก่อน
เสียมส่วนสามารถถ้าพี่พอน้องแผดป้าน
อ่าสิอัปเดตเป็นขั้นตอนขั้นตอน สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบ่เหมาะสมแต่ใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลยเนาะ